เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรับแต่งแก้ไขรถแหนบบนใหม่นะครับ ก็คือลูกค้าจะใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปนะครับ จะใส่เหล็กรัดแหนบกันบิด แต่ทีนี้ถ้าเป็นแหนบตัวล่างสั้นอย่างเงี้ยนะฮะเราจะใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดไม่ได้ เพราะว่า เหล็กรัดแหนบกันบิดเนี่ยมันใส่แล้วมันจะทำให้ตัวแหนบตัวบนกับตัวล่างเนี่ยมันจะติดกันนะครับ มันจะดึงตรงนี้ลงมาติดกันอีก ดังนั้น เราจะเปลี่ยนตัวล่างใหม่ เปลี่ยนตัวล่างสุดใหม่ พอเปลี่ยนตัวล่างสุดเนี่ยเขาจะใส่เหล็กรัดแหนบได้นะครับ เหล็กรัดแหนบก็จะอยู่ทางด้านหลังของตัวฐานเต้าแหนบเรานะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นรถแหนบบนนะครับ อยากได้เตี้ยอยากแบกน้ำหนักได้ก็ต้องเป็นแหนบบนแบบนี้แหละครับ แต่ก็ต้องทำใจนะเรื่องความแข็งกระด้างนะครับ หรือว่าอรรถรสที่มันยืดหยุ่นได้น้อยนะครับ เพราะว่าช่วงจุดที่มันจะยืดหยุ่นนั้นมันจะเหลือน้อยลงนะครับ ถามว่าแข็งไหมก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถว่าจะรับได้ไหมแค่นั้นเองครับ ชุดบนจะมีอยู่ 3 แผ่นนะครับ ชุดล่างเขาจะมีอยู่แผ่นหนึ่งตรงนี้นะครับนี่ฮะ แหนบตัวติดรถจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลารถย่อลงมาแหนบชุดบนเนี่ยจะขึ้นไปติดกับคัสซีก็คือไปรับน้ำหนักเขาใช้แหนบ 20 มิล1แผ่น แล้วก็มี 12 มิลมาประมาณ 4 แผ่นนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะทำการใส่แหนบขั้นกลางให้ใหม่ให้ยาวออกมา เพื่อจะให้เขา มีความยาวเกิดขึ้น และเพื่อจะให้เขาสนิทกันกับตรงนี้แล้วเราจะใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปได้นะครับ เพราะว่า แหนบของรถลูกค้านั้นมาบิดบ่อยนะครับ ลูกค้าก็อยากให้ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิด ซุ้มล้อเขาก็ทำมาแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะแทงขึ้นไปได้นะเราจะดึงแหนบ 12 มิลออก 1 แผ่นแหนบ 12 มิลก็คือแผ่นนี้เราจะดึงออกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แหนบ 20 มิลเข้าไปแทนรถก็จะโหลดลงมาอีกประมาณ 8 มิลนะครับ ประมาณนั้นเพราะเราใส่ 20 มิลเข้าไปดึง 12 มิลออกนะครับรถก็จะโหลดลงมาอีกนิดนึง นี่ครับก็ลักษณะหน้าตาของรถแหนบบนนะครับ อยากเตี้ย อยากย่อและแบกได้ ก็ต้องเป็นแหนบบนนี้แหละครับ ตอบโจทย์สุดนะฮะ เรื่องอรรถรสในการขับขี่เพื่อนๆก็ต้องรับกันให้ได้นะครับ หนึ่งล้อต้องไม่ถ่าง นะฮะ อยากเตี้ยอยากย่อล้อต้องไม่ถ่างนะครับ นี่ฮะแล้วก็ทำซุ้มได้ก็ดีนะครับอ่ะให้ดูนิดนึง ทั้งสองฝั่ง ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราปรับแต่งให้ใหม่นะครับ ส่วนแหนบที่เราจะใช้ก็คือเป็นแหนบชิ้นนี้ครับชิ้นนี้จะเป็น 20 มิลนะครับ ใส่ไปแล้วจะยาวออกมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ รัดเหล็กรัดแหนบได้นะครับ ใส่เหล็กรัดแหนบแบบนี้ได้ ถ้าเกิดว่ามันสั้นมันใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดฐานเต้าแหนบนะครับ เราก็ทำการคว้านแหนบใหม่ เจาะแหนบใหม่ เจาะแหนบให้ใหม่ ประมาณนี้ ใส่เป็นตัวคั่นให้มันยาวออกมานิดนึงเพื่อจะให้มันพ้นเต้าแหนบแล้วเราก็จะใส่เหล็กรัดแหนบลงไปอย่างนี้มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้แหนบบิดได้นะครับอันนี้เราก็ปรับแต่งแก้ไขให้ใหม่นะครับ นี่ฮะแหนบตัวนี้เราก็จะเอาไปใส่ตรงนี้นะครับให้ดูนี่ ก็คือจะเอาไปใส่ตรงนี้แต่ว่าแหนบชิ้นเนี้ย มันจะไปแทนตัวนี้นะครับ เราใส่แทนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยแหนบจะยาวออกมาอีกนะครับเราสามารถใส่เหล็กรัดแหนบได้นะครับถ้าเกิดอย่างนี้เราใส่ไม่ได้ เวลาเรารัดแหนบปุ๊บแหนบชุดบนชุดล่างมันจะมางัดกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ให้มันยาวมาเราก็เอาเหล็กรัดแหนบมาใส่ได้นะครับไม่ว่าจะใส่ข้างหน้าหรือว่าใส่ข้างหลังอย่างเงี้ยนะครับคือตัวนี้สำคัญตัวนี้จะต้องยาวออกมานะครับยาวออกมาตรงนี้ก็ไม่มีผลอะไรครับแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีนะครับมันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถใส่เหล็กรัดแหนบตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะเพื่อนๆพอนึกออกนะฮะ นี่ครับก็คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำเองหรือว่าเพื่อนๆ จะเอาแนวทางนี้ไปใช้ก็ได้สำหรับในอู่ปาริชาติของเราเนี่ยเราจะใส่ตัวล่างนะคือให้ยาวออกมานิดนึงเพื่อจะให้ใส่เหล็กรัดแหนบได้นะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้มันสั้นเนี่ยมันใส่เหล็กรัดแหนบไม่ได้และแหนบมันจะมีโอกาสบิดนะครับ ดังนั้นถ้าเราไม่อยากให้มันบิดเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปคั่นกลางตัวนี้นะครับจะไปแทนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะเอาตัวนี้ลงมาแทนก็ได้หรืออาจจะเอาตัวนี้สลับก็ได้เพราะว่าตัวนี้ต้องมาวัดดูก่อนว่ามันใกล้เคียงกับตัวนี้ไหม แล้วเราก็จะมีเหล็กรัดแหนบอย่างนี้นะครับใส่ไปได้นะครับเห็นไหมครับ จะใส่เหล็กรัดแหนบลงไปได้นี่ครับแบบนี้ฮะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันสั้นเหล็กรัดแหนบเรามันจะอยู่ในสภาพแบบนี้นึกออกไหมถ้าเราสั้นอย่างเงี้ยมันเข้าไปติดแป้นเต้าแหนบมันขันไม่ได้ถ้าเราจะดึงออกมานะครับถ้าเราดึงออกมาอย่างนี้เวลาเราบีบแหนบเนี่ยแหนบตรงนี้มันจะกดเข้าหากันอีกพอมันกดเข้าหากันอีกไอตัวแหนบตรงนี้มันจะชิดกันมันหรือว่าแหนบมันจะขบกันได้เราก็จะ ใส่ตัว เหล็กรัดแหนบไม่ได้นะครับถ้าใส่เหล็กรัดแหนบเวลาเราบีบไปปุ๊บเนี่ยมัน จะทำให้ แหนบนั้นมาติดกันดังนั้นเราก็แค่ขยับตัวนี้ครับก็คือการเปลี่ยนตัวนี้ออกมาแล้วก็ใส่แหนบ20มิลเข้าไปแทนรถก็จะโหลดลงไปอีกประมาณ8มิลด้วยนะครับเพราะตัวนี้แค่ไม่เกิน12มิล โอเคนี่แหละครับเดี๋ยวเราทำให้ลูกค้าใหม่ คันนี้ก็เป็นรีโวครับปรับแต่งแก้ไข แหนบบนครับนะฮะตอนนี้เราก็ทำ แหนบบนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะอยู่ประมาณนี้ครับเปลี่ยน ปรับแต่งให้ใหม่นะครับเอาชิ้น20มิลเข้าไปใส่นะครับเอาชิ้นล่างนี้ก็เป็นแหนบตัวของติดรถเขาแหละนะครับเราเอามาซ้อนเป็นตัวใต้ล่างแล้วก็ใช้แหนบ20มิลเข้าไปซ้อนเป็นตัวที่2นะครับ ดึงของเก่าออกไปแผ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าเอา20มิลเข้าไปแทนของเก่า12มิลเอา20มิลเข้าไปแทนรถก็จะเตี้ยกว่าเดิมประมาณ8มิลนะครับ แล้วก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้เพราะลูกค้าเขาไม่ได้เอาไปบรรทุกเยอะนะครับคันนี้ใส่แหนบบนแล้วก็ บรรทุกน้อยนะครับแค่ระดับไม่เกิน2ตันนะฮะก็สามารถที่จะ โหลดลงไปได้อีกนิดนึงคันนี้ลูกค้าเขาพับซุ้มมาแล้ว เว้าซุ้มพับซุ้มอะไรเรียบร้อยนะครับ แหนบก็จะอยู่ประมาณตรงนี้แหละครับนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่หลักๆก็คือจุดประสงค์ที่เราทำ แหนบแบบนี้นะครับจัดแหนบให้ลูกค้าใหม่เนี่ยคือลูกค้าต้องการใส่เหล็กรัดแหนบ นะครับเหล็กรัดแหนบก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับใส่ครับเพราะว่าตัวนี้เราจะให้มันยาวออกมาตอนแรกของรถลูกค้าเนี่ยแหนบตัวนี้มันจะสั้นนะครับแล้วก็ จะบีบแหนบไม่ได้เราใส่เหล็กรัดแหนบบีบแหนบแล้วตัวนี้มันจะติดกันนะครับดังนั้นเราจะให้แหนบมันมาเป็นตับแบบนี้นะครับให้มันเรียงมาเป็นตับแล้วก็ยื่นยาวออกมานอกออกนอกจากไอตัวแป้นแหนบนะครับเราจะใส่เหล็กรัดแหนบตรงนี้เข้าไปเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ โอเคคันนี้ก็เป็นรีโวแหนบบนครับ สวยงาม ตอนนี้เราก็ปรับแต่งทรงแหนบให้ใหม่นะครับโดยการใส่แหนบ 20 มิลเข้าไป แทนของเก่าของเขาแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็นำแผ่นบนลงมาไว้ข้างล่าง เราใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดนะครับคือหลักๆเลยเจตนาของลูกค้าคือต้องการใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดทีนี้แหนบตอนแรกนะครับช่วงนี้มันขาดหายไปซึ่งเราจะไปใช้เหล็กรัดแหนบกันบิดเนี่ยขันไม่ได้ถ้าขันปุ๊บแหนบชุดบนแหนบชุดล่างมันจะติดกันนะครับมันจะดึงแหนบชุดบนลงมาหรือไม่ก็ดึงแหนบชุดล่างขึ้นไปหาดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใส่แหนบเพื่อให้ยาวออกมานะฮะยาวมาจากเต้าแหนบนะครับเพื่อจะใส่เหล็กรัดแหนบชิ้นนี้ได้นะครับพอเราใส่เหล็กรัดแหนบชิ้นนี้ไปแล้วเนี่ย แหนบก็มีโอกาสที่จะบิดน้อยหน่อยหรืออาจจะไม่มีโอกาสบิดนะครับ นี่แหละครับก็คือเหล็กรัดแหนบกันบิดที่เราใส่ไปให้สำหรับรถแหนบบนนะครับ ปาดลูกยางออกนะครับเพื่อให้มัน slope เข้ากับคัสซีนะฮะ ปาดลูกยางออกนิดนึง ด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ ให้ดู ด้านหน้าก็สามารถใส่เหล็กรัดแหนบได้นะครับใส่ด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เราจะใช้แหนบแผ่นนี้ให้ยาวออกมานิดนึงเพื่อจะรัดแหนบให้มันเป็นตับเดียวกันนะครับแล้วแหนบมันจะไม่บิดนะครับ ประมาณนี้ครับ ทั้งสองข้าง ลงเลย ทั้งสองข้างนะครับ หลักๆเลยก็คือเจตนาเราก็คือต้องการให้แหนบมันยาวเพื่อจะใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดได้เห็นไหมครับ จะอยู่ประมาณนี้ เพราะถ้ามันเป็นตับเดียวกันเนี่ยเวลาเรารัดแหนบไปเนี่ยแหนบตัวนี้มันจะไม่เคลื่อนตัวนะครับมันจะไม่ดึงเข้าหากันถ้าตัวนี้สั้นขึ้นมาแล้วเราจะไปใส่เหล็กรัดแหนบถ้าเกิดว่า จะใส่เหล็กรัดแหนบมันจะบีบแหนบนะครับบีบระหว่างตรงแหนบช่องโหว่ตรงเนี้ยถ้ามันจะบีบแหนบออกมาให้มันติดกันได้ดังนั้นเวลาที่เราจะใส่เหล็กรัดแหนบก็คือตัวนี้สำคัญหรือว่า2ตัวนี้สำคัญก็คือต้องให้มันเป็นแหนบตับเดียวกันนะครับเราก็ตัดให้มันยาวออกมาจากเต้าแหนบนิดนึงนะครับแล้วเราจะได้ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดได้นะครับ ใครๆก็อยากได้รถทรงเตี้ยครับนี่ฮะรถแหนบบนครับโอ้โหทรงเตี้ย เราปรับแต่งให้ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมา ชมช่วงล่างกันนิดนึงนะฮะ เตี้ยกว่าเดิมนิดเดียวแล้วก็ใส่เหล็กและแหนบกันบิดเข้าไปได้ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าป้องกันไม่ให้แหนบบิดแหนบจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ประมาณนี้ครับ ทรงเตี้ยๆวิ่งเตี้ยๆก็เท่ดีครับนะฮะ <laughs> คันนี้เขาเอาไปรับน้ำหนักประมาณ2ตันกว่านะครับ สำหรับรถที่ชอบเตี้ยก็ต้องเป็นแหนบบนนี่แหละครับ เราปรับแต่งให้ใหม่ครับแล้วก็ใส่เหล็กและแหนบกันบิดเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะให้ชมช่วงล่างกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงล่างเขาสวยครับ ปรับแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชมนะครับมาดูกันครับ นี่ครับ หลายคนเห็นแหนบบนแล้วก็ยังงงๆใช่ไหมครับว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงนะครับก็คือเวลาที่รถเรามีน้ำหนักเนี่ยนะครับ แหนบตัวล่างเนี่ยมันจะยุบลงนะครับเมื่อแหนบตัวล่างมันยุบลง แล้วแหนบตัวบนเนี่ยมันจะเริ่มไปงัดกับคัสซีหรือว่าไปรับกับคัสซีนะครับมันก็ทำให้แบกน้ำหนักได้นะครับนะฮะทรงนี้ก็ไม่ได้แข็งนะครับนะฮะของเขานิ่มนะครับอันนี้เขาทำแหนบมาแล้วนะครับผมแค่มาแก้ไขปรับแต่งแล้วก็ใส่เหล็กรัดแหนบให้ใหม่นะครับเหล็กรัดแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้กันแหนบบิดได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับทั้งสองข้างใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปนะฮะสำหรับรถแหนบบนนะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะแก้ไขปรับแต่งทรงรถนะครับหรือว่าแหนบมีปัญหาบรรทุกไม่ได้น้ำหนักอย่างที่ท่านต้องการมีอาการนั่งเพลามีอาการแหนบกัดกันเสียงดังก็บอกเราได้นะครับอู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับรับปรับแต่งแล้วก็แก้ไขต่อเติม <laughs> เสริมแหนบได้วางเพลาลอยได้นะครับนะฮะ แหนบด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ฮะ แล้วก็เจียลูกยางให้ slope นิดนึงนะครับเจียลูกยางให้ slope เพื่อจะรับกับคัสซีนิดนึงนะครับประมาณนี้นะฮะยางรองแหนบแบบนี้เหนียวทนครับนะฮะ นี่ครับ แหนบบนครับโอเคนะฮะคันนี้ก็จบเรียบร้อยใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปทำแหนบให้ตรงๆจะได้สวยๆ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ <laughs> เหลือแค่2 นิ้วสอดเองครับนะฮะรถแหนบบนครับโอเคครับขอบคุณมากๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แหนบบนครับแหนบบนคันนี้เขาแหนบไม่แข็งนะครับรถเขานิ่มนะครับ จะให้ดู ไม่แข็งนะครับ ดูนะครับ ถึงเห็นว่า ไม่แข็งนะครับโอ้โห สุดยอดรถแหนบบนครับเตี้ยๆบรรทุกได้นะครับโอเคจัดให้ใหม่ครับขอบคุณมากครับ